ยังไงแล้วก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า จะต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆ สวัสดีครับทุกๆคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สาระที่มีความหลอนกับในช่วงของสาระครับดี อยู่กับผมครับหนึ่ง หนึ่ง แอล ซี ห่างหายกันไปนานครับกับในช่วงของสาระที่มีความหลอนและก็มีความรู้นั่นเอง เรื่องราวในวันนี้นะครับที่ผมจะเล่าให้กับทุกคนได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนี้เนี่ยเป็นประเพณีหนึ่งทางภาคเหนือครับที่จังหวัดเชียงใหม่ พอดีว่าผมเนี่ยมีโอกาสเดินทางไปที่เชียงใหม่ไปสักการะบูชาพระธาตุดอยคำแล้วบังเอิญว่าก่อนทางขึ้นครับผมได้สังเกตเห็นว่าทางขวามือเนี่ยจะมีศาลศาลหนึ่งที่เขียนว่าปู่แสะย่าแสะ ผมก็เลยไปค้นหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับศาลปู่แสะย่าแสะแล้วก็ได้ไปค้นพบมาครับว่าศาลศาลนี้นะครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่ศาลธรรมดาแต่นี่คือศาลที่มีประวัติความเป็นมาไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าปีกับตำนานยักษ์สองตนที่อยู่คู่เมืองเชียงใหม่มาอย่างยาวนาน เรื่องราวเรื่องนี้นะครับผมก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆเพราะเรื่องราวเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้นั้น เป็นเรื่องราวของ ยักษ์ปู่แสะย่าแสะ จริงๆเรื่องราวเกี่ยวกับการทรงปู่แสะย่าแสะการทำพิธีประเพณีอะไรต่างๆที่เขาเรียกกันว่าประเพณีเลี้ยงดงนี่นะครับอย่างถ้าใครได้เคยดูเรื่องราวของหนังผีที่โด่งดังเมื่อตอนช่วงปีก่อนๆนี้ที่ชื่อว่าร่างทรงเนี่ยหลายคนจะสังเกตเห็นครับว่าจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่มีหมอผีมีลูกศิษย์กำลังจูงควายเข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่งแล้วก็มีการเชือดควายจับควายมาชำแหละอะไรต่างๆนี้เนี่ยจากฉากนี้แหละครับมันก็จะคล้ายคลึงกับประเพณีการเลี้ยงดงของปู่แสะย่าแสะ ประเพณีนี้ต้องใช้ควายสังเวยครับเพื่อให้ร่างทรงเนี่ยได้กินเนื้อสดๆซึ่งที่ผมจะพูดถึงเนี่ยถูกจัดขึ้นในวันสิบสี่ค่ำเดือนเก้าหรือประมาณเดือนมิถุนายนของทุกๆปีในช่วงต้นปีเนี่ยเราอาจจะยังไม่ทราบวันที่แน่นอนครับแต่ว่า วันที่ประเพณีเลี้ยงดงที่จะถูกจัดขึ้นจริงๆเนี่ยจะทราบอีกทีก็ช่วงประมาณหลังสงกรานต์หรือไม่ก็ช่วงประมาณพฤษภาอะไรประมาณอย่างนี้ ประเพณีนี้ครับถูกจัดขึ้นในทุกๆปีที่จังหวัดเชียงใหม่จะมีการจัดพิธีกรรมอย่างหนึ่งในพิธีนั้นเนี่ยต้องนำควายตัวดำที่เป็นตัวผู้มีลักษณะเขายาวเท่าหูมาเชือดให้ร่างทรงเนี่ยได้กินเนื้อควายดิบๆเลือดสดๆณตรงนั้นโดยประเพณีที่ผมว่าเนี่ยก็คือประเพณีเลี้ยงดงนี่แหละครับเพื่อที่จะบวงสรวงปู่แสะย่าแสะ ประเพณีเลี้ยงดงครับบวงสรวงปู่แสะย่าแสะเป็นประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมามากกว่าหนึ่งร้อยปี จัดขึ้นเพื่อเซ่นไหว้ปู่แสะย่าแสะที่ชาวบ้านเนี่ยเชื่อว่าเป็นผู้ปกปักรักษาดอยสุเทพและก็ดอยคำให้มีความอุดมสมบูรณ์ทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลประชาชนไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นไข้ทำการเกษตรได้ผลดีตลอดปี สำหรับการทำพิธีก็จะเริ่มจากการนำข้าวตอกดอกไม้ผลไม้อาหารคาวหวานมาบวงสรวงที่ศาลรูปปั้นปู่แสะย่าแสะตรงบริเวณทางขึ้นพระธาตุดอยคำจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าทางขวามือก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะมีศาลศาลนี้แหละครับก็คือศาลของปู่แสะย่าแสะ ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีรูปปั้นของปู่แสะย่าแสะให้ทุกคนได้กราบไหว้บูชา ซึ่งในพิธีครับหลังจากที่มีการบวงสรวงอาหารคาวหวานเสร็จแล้ว ก็จะมีการรำบวงสรวงดวงวิญญาณปู่แสะย่าแสะแล้วก็มีขบวนอัญเชิญพระบทพระบทในที่นี้เนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นรูปที่เขียนแล้วก็วาดเป็นรูปของพระพุทธเจ้าครับซึ่งพระบทนี้เนี่ยจะถูกเก็บไว้ในหีบสีดำจากวัดป่ามายังที่ศาลปู่แสะย่าแสะก่อนจะมีการจัดขบวนแห่ไปยังบริเวณที่ใช้ทำพิธีซึ่งอยู่บริเวณลานโล่งในป่าซึ่งชาวบ้านเนี่ยจะเรียกกันว่าดง บริเวณที่ตั้งของพิธีครับจะมีหอผีชั่วคราวก็คือศาลเพียงตาทำด้วยโครงไม้ไผ่ตั้งเรียงกันไว้ทั้งหมดสิบสองหลังซึ่งหอผีของปู่แสะย่าแสะจะมีขนาดใหญ่กว่าหอผีอื่นๆ โดยถือว่าผีปู่แสะย่าแสะเนี่ยเป็นผียักษ์ ข้างในนั้นเนี่ยจะมีตวักคือกระทงที่บรรจุเครื่องเซ่นทั้งของหวานของคาวและยังมีกระบอกไม้ไผ่สุราอีกยี่สิบสองกระบอกวางไว้ที่หอผีทั้งสิบสองนอกจากนี้เนี่ยต้องวงด้วยด้ายสายสิญจน์ล้อมหอเอาไว้ทั้งหมดเพราะถือว่าเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ห้ามคนที่ไม่เกี่ยวข้องในพิธีเนี่ยเข้าไปในนั้นเป็นอันขาด ก่อนการสักการะจะมีการนำควายตัวผู้ที่มีลักษณะพิเศษควายตัวผู้นี้นะครับไม่ใช่ว่าจะไปตามหาที่ไหนแล้วก็หยิบมาเชือดเลยก็ได้ แต่ว่าการที่นำควายตัวผู้มาสังเวยในครั้งนี้เนี่ยต้องเป็นควายที่มีลักษณะเฉพาะครับซึ่งจะถูกเขียนแล้วก็ระบุเอาไว้มาเป็นร้อยกว่าปีแล้วว่าการที่จะบูชาปู่แสะย่าแสะเนี่ยควายที่จะนำมาทำพิธีนั้น จะต้องเป็นควายตัวผู้สีดำ มีลักษณะคือเขาต้องยาวเท่ากับหู และต้องไม่เคยไถนามาก่อน ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษที่ตามหาได้ยากมากๆแต่ก็สามารถตามหากันมาได้ในทุกๆปีครับนำมาเชือดสดๆที่บริเวณกลางงานเมื่อเชือดเสร็จแล้วก็จะต้องนำเนื้อสันในสองชิ้นไปแขวนไว้ที่หอผีของปู่แสะย่าแสะ เนื้อที่เหลือเนี่ยจะนำไปปรุงอาหารเลี้ยงกัน ส่วนหนังควายที่ติดกับศีรษะนั้น จะนำไปปูไว้ที่ด้านหน้าของหอผีปู่แสะย่าแสะ จากนั้นเนี่ยจะมีการทำพิธีทางศาสนาและมีพิธีแห่ผ้าพระบทซึ่งเป็นผ้าที่มีรูปวาดของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปางห้ามญาติพระบทนี้เนี่ยมีอายุเก่าแก่มากกว่าหนึ่งร้อยปีถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า จันอัญเชิญมาบริเวณพิธีนำมาแขวนไว้ที่ยอดไม้ให้แกว่งไกวไปมาเพื่อหลังจากที่ปู่แสะย่าแสะประทับร่างทรงแล้วจะได้เห็นรูปของพระพุทธเจ้าแกว่งไกวไปมาทำให้เข้าใจว่าพระองค์ยังมีชีวิตและยังเกิดความเกรงกลัวอยู่สาเหตุที่ว่าทำไมต้องนำรูปพระบทมาแขวนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังหลังจากเนื้อหาต่อไปนี้นี่นะครับเพราะว่าหลังจากที่มีการแขวนรูปพระบทเสร็จแล้วเนี่ยพิธีตรงนี้ก็จะเสร็จสิ้นก็จะเริ่มประกอบพิธีการเข้าทรงแล้วก็พิธีกรรมเลี้ยงดง โดยพ่อเฒ่าผู้ที่เป็นคนประกอบพิธีจะทำพิธีอัญเชิญปู่แสะย่าแสะพร้อมทั้งผีลูกหลานเสนาอำมาตย์ทั้งปวงมารับเครื่องเซ่นสังเวย ถือว่าเป็นช่วงเวลาของภูตผีที่จะออกมาเฉลิมฉลองเพราะบางครั้งก็มีบางตนที่ไม่ได้รับเชิญมาก็เข้ามาร่วมในพิธีด้วย บางคนเนี่ยเกิดอาการคล้ายเป็นร่างทรงต่างแสดงอาการเหมือนคนถูกประทับร่าง มีการลุกขึ้นมาร้องรำทำเพลง บางคนเนี่ยก็นอนดิ้นกลิ้งไปกับพื้นลุกขึ้นมารำต่อซึ่งหลังจากที่พ่อเฒ่าเนี่ยทำพิธีอัญเชิญแล้ว ผีปู่แสะย่าแสะจะเข้าประทับร่างหรือเรียกว่าทรงม้าขี่ ต่อจากนี้เนี่ยผีในร่างทรงก็จะเดินไปหยิบอาหารจากกระทงในหอผีทั้งสิบสองมากินอย่างละเล็กละน้อยพร้อมทั้งดื่มสุราที่จัดไว้ให้ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเดินไปนั่งบนหนังควายที่ชาวบ้านเนี่ยเตรียมเอาไว้ แล้วโยกหัวควายไปมาด้วยท่าทางที่ดูสำราญใจพร้อมกับการนำเนื้อควายสดที่แขวนไว้ที่หอผีมาเคี้ยวไปด้วย เมื่อเคี้ยวกินเนื้อและดื่มสุราจนอิ่มร่างทรงเนี่ยก็จะนำท่อนไม้ที่ทำเอาไว้เพื่อแคะฟันเป็นท่าทีแสดงว่าอิ่มหนำสำราญแล้วต่อมาเนี่ยก็จะลุกเดินไปพบปะกับชาวบ้านเพื่อให้พรก่อนจะไปกราบคารวะพระบทซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะออกจากร่างทรงไป จริงๆแล้วนะครับพิธีกรรมเนี่ยจะมีการเข้าทรงถึงสองรอบรอบแรกเนี่ยจะเป็นผีปู่แสะเนี่ยจะเข้าก่อนหลังจากกินเนื้อและกราบพระบทเสร็จเนี่ยก็จะออกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นร่างของย่าแสะครับที่จะเข้าต่อแต่เพื่อความกระชับของเนื้อหาเนี่ยผมขออนุญาตอธิบายรวมกันเลยว่าจะมีการเข้าทรงเพื่อกินเนื้ออะไรยังไงแล้วเนื้อควายที่กินนะครับก็จะกินแบบสดๆดิบๆหลายคนก็จะเห็นภาพในสื่อโซเชียลครับที่จะมีร่างทรงเนี่ยกำลังนั่งกัดแทะเนื้อควายอย่างอร็ดอร่อย เนื้อตรงนั้นเนี่ยเป็นเนื้อที่เพิ่งเชือดแล้วก็กินกันสดๆต่อหน้าผู้ที่เข้าชมพิธีในตอนนั้น หลายๆคนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว อาจจะยังสงสัยว่า แล้วทำไมพิธีกรรมนี้ ถึงต้องเซ่นไหว้ด้วยเนื้อควายสดๆใช่ไหมครับคือบางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะเซ่นไหว้ด้วยวิธีอื่นก็ได้แต่ทำไมต้องเป็นเนื้อควาย เรื่องนี้ครับผมต้องพาทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปเป็นร้อยกว่าปีหลายร้อยปีเลยแหละครับกับตำนานพื้นเมืองของเชียงใหม่ ตำนานเชียงใหม่ปางเดิมและตำนานวัดดอยคำเนี่ยเขาเล่าเอาไว้ครับว่าอดีตบรรพกาลก่อนตั้งเมืองเชียงใหม่หรือสมัยก่อนเรียกกันว่าเมืองนพบุรีศรีนครพิงค์มีเมืองหนึ่งเรียกว่าระมิงนครหรือบุพนคร ตั้งอยู่เชิงดอยเขาสุเทพและดอยคำ ประชาชนในเมืองนี้เนี่ยมีอาชีพเกษตรกรรมและค้าขาย เมืองระมิงนครเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากเต็มไปด้วยภูเขาต้นไม้ลำน้ำลำห้วยทางด้านทิศตะวันออกของเมืองมีภูเขาหลายลูกเรียงสลับซับซ้อนสวยงามทอดยาวตลอดแนวหรือภาษาทางเหนือนี่เขาจะเรียกกันว่าดอยนั่นแหละครับซึ่งที่นั่นเนี่ย เป็นที่อาศัยอยู่ของสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่นานาชนิด และยังเป็นที่อาศัยอยู่ของยักษ์ผู้รักษาดอยไม่ให้ผู้ใดเนี่ยมาบุกรุกทำลายด้วย โดยดอยทางเหนือเนี่ยจะเรียกว่าดอยสุเทพ ส่วนดอยทางใต้เนี่ยจะเรียกว่าดอยคำ ที่ดอยนั้นเนี่ยมียักษ์สองสามีภรรยาและบุตรชายอาศัยอยู่ โดยยักษ์ปู่แสะรักษาดอยสุเทพและยักษ์ย่าแสะเป็นผู้รักษาดอยคำ ยักษ์สองสามีภรรยามีบุตรชื่อสุเทพอาศัยอยู่ในป่าคอยจับมนุษย์และสัตว์น้อยใหญ่เนี่ยกินเป็นอาหาร โดยอาศัยอยู่ในป่าทางฝั่งของเมืองบุพนคร ประชาชนในเมืองที่จะต้องเข้าไปในป่าเพื่อหาอาหารดำรงเลี้ยงชีพเก็บพืชผลไม้รากไม้ลูกไม้หัวมันและล่าสัตว์เนี่ยก็จะถูกยักษ์ทั้งสามเนี่ยจับกินเป็นอาหารอยู่อย่างประจำ เดือดร้อนถึงเจ้าเมืองระมิงนครเป็นอย่างมาก โดยเจ้าเมืองเนี่ยไม่รู้จะทำเช่นไรดีจึงจะไม่ให้เกิดเรื่องร้ายแบบนี้ขึ้น และในครั้งนั้นเนี่ยณดินแดนชมพูทวีป องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นองค์ปฐมศาสดาได้ทรงโปรดสัตว์และได้เผยแพร่จาริกธรรมะมาทางชมพูทวีปพร้อมพระอานนท์สาวกจนได้เสด็จมาถึงดินแดนแห่งเมืองระมิงนครหรือบุพนคร เจ้าเมืองเนี่ยได้ทูลร้องทุกข์แด่องค์ปฐมศาสดาว่า ราษฎรในเมืองได้รับความเดือดร้อนลำบากอย่างหนักเนื่องจากถูกยักษ์ทั้งสามตนจับกินเป็นอาหารประจำ ทำให้ประชาชนในเมืองเนี่ยตื่นกลัว ไม่กล้าที่จะเข้าไปในผืนป่าทั้งสองดอย ประชาชนบางส่วนเนี่ยได้ย้ายหนีออกจากเมืองไปแล้วเพราะกลัวว่าจะถูกยักษ์เนี่ยจับกินเป็นอาหาร เมื่อครั้งเจ้าเมืองเนี่ยส่งทหารไปปราบก็ถูกยักษ์สองสามีภรรยาจับกินจนหมดจนทำให้ประชาชนในเมืองรู้สึกหวาดกลัวและตอนนี้เนี่ยเมืองบุพานครแทบจะกลายเป็นเมืองร้างไปแล้วขอให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงช่วยเหลือประชาชนผู้เดือดร้อนและโปรดสัตว์ พระองค์เนี่ยจึงได้เสด็จมาพร้อมกับพระสาวกเพื่อช่วยเหลือเจ้าเมืองและประชาชน ครั้นเมื่อพระองค์เนี่ยเสด็จมาถึงบริเวณเชิงดอยคำ ยักษ์ทั้งสามตน ได้เห็นพระองค์เนี่ยท่านทรงผ้าสีเหลืองเปลือกไม้เลยนึกว่าเป็นมนุษย์ธรรมดาจึงจะไล่จับพระองค์เพื่อจะกินเป็นอาหาร องค์ปฐมศาสดาจึงได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จนยักษ์ทั้งสามตนเนี่ยพ่ายแพ้แก่พระองค์แล้วก้มลงกราบเบื้องบาทองค์ศาสดาเพื่อทูลร้องขอชีวิต องค์ศาสดาเนี่ยจึงแสดงพระธรรมแก่ยักษ์ทั้งสามตน ทรงตรัสกับยักษ์ทั้งสามตนว่า มนุษย์มีชีวิต ยักษ์มีชีวิต สรรพสัตว์ทั้งหลายมีชีวิต การเอาชีวิตหรือการฆ่าเป็นบาปอันหนักยิ่งควรละเว้น เราจึงไม่เอาชีวิตแก่ท่านยักษ์ทั้งสาม เราขอยักษ์ทั้งสามจงละการฆ่าไว้ชีวิตแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายขอให้ยักษ์ทั้งสามเจริญศีลภาวนารักษาศีลห้าดูแลรักษาป่าและเก็บผักผลไม้หัวมันกินเป็นอาหารแทนการกินชีวิตมนุษย์และสัตว์น้อยใหญ่ ยักษ์ปู่แสะแล้วก็ยักษ์ย่าแสะรวมไปถึงลูกเนี่ยจึงได้กราบทูลร้องขอองค์ศาสดาว่า ข้าพเจ้าเนี่ยเป็นยักษ์ดำรงชีวิตด้วยการกินเนื้อมนุษย์และสัตว์น้อยใหญ่ ข้าพร้อมที่จะเจริญศีลภาวนาและละการฆ่าทั้งปวง ข้าทั้งสองจะถือศีลห้าละการฆ่าเจริญภาวนาในป่านี้ตลอดไป และปีปีหนึ่ง ข้าทั้งสอง ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้เราทานเนื้อมนุษย์ปีละครั้ง โดยขอให้เจ้าเมืองและประชาชนในเมือง จัดเครื่องเซ่นไหว้บวงสรวงสักการะพร้อมเนื้อมนุษย์ให้แก่ข้าทั้งสอง แน่นอนครับว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ทรงอนุญาตอย่างแน่นอน ยักษ์ทั้งสองเนี่ยจึงกราบทูลขอต่อองค์ศาสดาอีกครั้งว่าในปีหนึ่งขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนเก้าเหนือของทุกปีข้าทั้งสองจะออกจากการจำศีลภาวนาในป่าขอเจ้าเมืองและราษฎรในเมือง นำเครื่องเซ่นไหว้บวงสรวงเช่นผักผลไม้อาหารคาวหวานและควายรุ่นสองตัวโดยยักษ์ปู่แสะผู้เป็นยักษ์สามีขอกินควายเผือกดำส่วนยักษ์ย่าแสะ ผู้เป็นยักษ์ภรรยาจะขอกินควายดำกีบผึ้งควายสองตัวมีลักษณะหูกับเขาต้องยาวเท่ากันเพื่อฆ่าและนำมาเซ่นไหว้ แล้วข้าทั้งสองเนี่ยจะมารับเครื่องเส้นไหว้ทุกปีและจะไม่มาราวีมนุษย์หรือสัตว์น้อยใหญ่อีกต่อไป ขอให้ท่านเจ้าเมืองได้นำเครื่องเส้นไหว้ทั้งสองแห่งคือเชิงวัดพระธาตุดอยสุเทพและเชิงวัดพระธาตุดอยคำ ตามที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติธรรมหลังจากที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าครับได้รับฟังคำของยักษ์ปู่แสะย่าแสะแล้วท่านเนี่ยก็ทรงนิ่งแล้วก็ให้ผู้ที่เป็นเจ้าเมืองเนี่ยเป็นผู้อนุญาตเองส่วนลูกยักษ์สุเทพเนี่ยได้บรรลุธรรมและกราบทูลขอองค์ศาสดาบวชเป็นพระในพระพุทธศาสนาแต่เนื่องจากว่ายักษ์เนี่ยไม่สามารถบวชเป็นพระได้ องค์ศาสดาเนี่ยจึงอนุญาตให้บวชเป็นพระฤาษีให้ถือศีลแปดตลอดไป แล้วก็ตั้งชื่อว่าสุเทวฤาษี องค์ศาสดาเนี่ยได้มอบเส้นพระเกศาให้ยักษ์ทั้งสามเพื่อนำไปกราบไหว้บูชาระหว่างที่ทำจำศีลภาวนาอยู่ในป่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เสด็จกลับวัดเวรุวันในชมพูทวีป จากนั้นเนี่ยครับยักษ์ทั้งสามตน จึงได้ดูแลรักษาผืนป่าดอยสุเทพและดอยคำทำให้บ้านเมืองเนี่ยอุดมสมบูรณ์ฝนตกต้องตามฤดูกาลประชาชนเนี่ยมีความสุขเกิดความมั่งคั่งในเมืองเกิดความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อมา ครั้นเมื่อถึงสิบสี่ค่ำเดือนเก้าเหนือเจ้าเมืองและประชาชนเนี่ย จึงจัดขบวนแห่เครื่องเส้นไหว้บวงสรวงมาสักการะตามที่ยักษ์ทั้งสามกราบทูลขอนำไปสักการะยักษ์สองแห่งคือเชิงดอยสุเทพและเชิงดอยคำ ตามกำหนดเวลาทุกปีสืบมา จนถึงสิ้นอายุขัยของยักษ์ทั้งสอง เมื่อยักษ์ทั้งสองสิ้นชีวิตลง เจ้าเมืองและประชาชนเนี่ยยังคงรักษาสัจจะสัญญาที่ให้ไว้กับยักษ์ปู่แสะย่าแสะเพราะวิญญาณของยักษ์ทั้งสอง ยังคงสิงสถิตอยู่ในป่ายังคงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อยู่เสมอ คอยรักษาป่าดลบันดาลและประทานความอุดมสมบูรณ์ให้ป่าทั้งสองดอยผู้บุกรุกผืนป่าทำลายป่าเนี่ยจะมีอันเป็นไปโดยไม่ทราบสาเหตุ เจ้าเมืองและประชาชนเนี่ยจึงมีความเชื่อว่าเป็นเพราะอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ของวิญญาณยักษ์ปู่แสะย่าแสะ และแม้ว่าเวลาเนี่ยจะผ่านมาหลายร้อยปีแต่เมื่อถึงสิบสี่ค่ำเดือนเก้าเหนือของทุกปี ประชาชนเนี่ยจะพร้อมใจช่วยกันจัดขบวนแห่ตกแต่งเครื่องบวงสรวงเส้นไหว้และอัญเชิญวิญญาณของยักษ์ทั้งสองตนมาประทับร่างทรงเพื่อรับเครื่องบวงสรวงดังกล่าวกลายเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นแต่ในปัจจุบันเนี่ยพิธีกรรมเชิงดอยสุเทพเนี่ยได้สูญหายไปเหลือเพียงแค่จุดเดียวคือจุดเชิงวัดพระธาตุดอยคำ ที่ชาวเมืองแม่เฮียเนี่ยได้ร่วมกันสืบทอดจิตวิญญาณความเชื่อไว้ให้คงอยู่กับประชาชนตลอดไปชั่วกาล ประเพณีปู่แสะย่าแสะเนี่ยเป็นประเพณีที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับจริงๆเนี่ยปีนี้ผมตั้งแผนเอาไว้ครับว่าหากมีโอกาสเนี่ยผมอยากจะเดินทางไปเยี่ยมชมประเพณีนี้ด้วยตัวเองผมเชื่อว่าประเพณีที่อยู่คู่กับชาวเชียงใหม่มาร้อยกว่าปีเนี่ยมันต้องมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ความขลังเนี่ยอยู่คู่กันมาอย่างแน่นอนเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยประเพณีนี้ครับไม่ถูกจัดต่อเนื่องกันมาเป็นร้อยกว่าปีอย่างแน่นอน ประเพณีนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเยี่ยมชมด้วยตัวเองเนี่ยก็สามารถเดินทางไปได้นะครับแต่ว่าในปีนี้เนี่ยจะต้องดูกำหนดการดีๆนะครับว่าวันเลี้ยงดงเนี่ยหรือวันที่จัดประเพณีปู่แสะย่าแสะเนี่ยจะตรงกับวันใดของเดือนมิถุนาหากมีโอกาสนี่นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองดูประเพณีนี้ด้วยตาของคุณเอง ผมเชื่อว่าเป็นประเพณีที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเรื่องราวต่างๆที่ผมเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆ เรื่องราวความเชื่อประเพณีอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนี่แหละครับเขาเล่าสืบต่อกันมาอีกทีนึงผมเนี่ยมีโอกาสเดินทางไปที่วัดพระธาตุดอยคำครับเพื่อไปสักการะบูชาองค์หลวงพ่อทันใจ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เดินทางมาไหว้ปู่แสะย่าแสะที่ศาลที่ตั้งอยู่บริเวณตรงตีนดอยจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ตั้งศาลของปู่แสะย่าแสะเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถไปบูชาสักการะธูปเทียนหรือเครื่องบูชาปู่แสะย่าแสะได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ไหว้สักการะขอพรท่านยังไงแล้วนะครับหากมีโอกาสเดินทางไปที่เชียงใหม่เนี่ยก็อยากจะทุกคนครับแวะไปเยี่ยมเยียนแวะไปสักการะบูชาท่านหรือถ้าหากมีโอกาสนะครับในเดือนมิถุนาอยากจะทุกคนครับลองไปสัมผัสบรรยากาศประเพณีสุดหลอนที่อยู่คู่เชียงใหม่มาเป็นร้อยกว่าปีแล้วก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกัน ไว้เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับในช่วงของสาระครับดีเนี่ยผมจะพยายามหาเรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นในบ้านเราและต่างประเทศมาทุกคนได้รับฟังกัน ส่วนคอนเทนต์ที่จะไปดูปู่แสะย่าแสะกันจริงๆนั้น อาจจะเกิดขึ้นจริงได้ในช่วงของหลอนตามสั่งพาไปหลอนยังไงแล้วนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหลอนถัดไปก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้ขอทุกคนครับนอนหลับฝันดีสวัสดีครับ